ดูวิธีทำ
ไก่มาวางใส่เลยนี่
เอาไก่มาวาง
นี่ไง นี่ไง
ติบข้าวพร้อม เอาติบข้าว ติบใหญ่นี่ เอาลงวัด
เอาติบใหญ่ ติบใหญ่
ติบน้อยบ่หรือติบใหญ่
นี่ไง
อ๋อ
ขวดน้ำมาใส่ด้วย
ขวดน้ำ เอาขึ้นรถ
ใช่ไหม
สอง
ดูสิ
ขนมเด้ ขนมน่ะ
อย่างที่บอก
ขนม เอาลงวัด แล้วไปหาซื้ออันของหวาน ผลไม้ หมากไม้ เอามาใส่วัด ทำบุญใส่บาตร ขนม ยังขาดอยู่ของหวาน ขาดอยู่หมากไม้ หิ้วเอาไปใส่รถ เตรียมจะเดินทาง มันสิสายแล้ว
เรียบร้อย
ไปแต่งตัว ไปล้างหน้า ล้างหน้าก็เดินทาง ไปสับไก่อยู่วัด
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เข้าไปเถอะลูก โอ้ย เอาสบู่ไม่กินเลยหรอกเหี้ย
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่นิวกกอกแหน่เด้อ ช่วยเป็นกำลังใจให้เพื่อได้ทำคลิปต่อไป สวัสดีจ้า